สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้อยู่ที่หน้างานแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับบรรยากาศหน้างานนะครับ ครับแมงกะบี้ต้องมาพากย์เสียงเอาทีหลังนะครับเพราะว่า เขาเปิดเพลงนะครับทั้งงานเลยนะครับไม่เป็นไรครับ ผมก็ มาทำการตัดต่อให้ FC ได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เรามาดูเลยครับทุกคนครับ เวทีตั้งเรียบร้อยนะครับเครื่องเสียงนะครับเรียบร้อยนะครับ โอ้พระเอกนุนะครับกฤษดานะครับยังรอเลยนะครับฝั่งนู้นก็ แนทลุงฟ้านะครับป้ายก็จะขึ้นคู่กันนะครับ ลิเกแห่งบ้านบารมีนะครับทุกคน ตอนที่ผมไปเนี่ยนะครับช่วงบ่ายนะครับก็คือฝนไม่ตกนะครับท้องฟ้าก็ มีเมฆเยอะครับแต่ไม่ได้มีฝนนะครับนี่คือลานกว้างนะครับทุกคน นี่แหละบริเวณนี้ไปนะครับ ก็คนที่มานั่งรับชมลิเกเนี่ยก็เยอะแน่นอนแล้วก็ได้เห็นมีคนจองเก้าอี้แล้วนะครับ แต่แมงกะบี้เป็นตากล้องนะครับไลฟ์สดไม่ต้องนั่งครับยืนไลฟ์สดเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศนะครับบอกเลยว่า กลางวันอ่ะร้อน <laughs> ร้อนจริงครับ แต่ว่าผมใส่หมวกมานะครับ แต่กลางคืนนี่สิครับ FC ครับเรา ไม่อยากให้ฝนตกนะครับเพราะว่าที่วัดเนี่ยฝนตกมา2คืนติดๆเลยนะครับ คืนนี้ขอให้มีปาฏิหาริย์ช่วงลิเกเล่น ฝนอย่าตกนะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะพาเดินชมนะครับที่บริเวณ วัดนะครับเนี่ย คือตอนนี้ร้านค้าเนี่ยเขาก็ตั้งแผงไว้ตรงจุดที่เขาได้ จองเอาไว้เนาะ เขามาขายอีกทีนึงก็ประมาณช่วงเย็นๆนะครับแบบว่าขายเต็มที่กันนะแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยคือมีแค่บางร้าน ที่แบบว่าขายอยู่นะครับบางร้านก็คือมาขายแค่ช่วงเย็นช่วงคืนนะครับ นี่ครับ ตรงนั้นเป็นทางเข้านะครับทุกคน นี่ครับพอถ่ายไกลๆนะครับ ถ้าใครอยู่ไกลๆก็พอเห็นอยู่นะครับ แต่ถ้าอยากได้อรรถรสต้องไปดูข้างหน้านะครับแต่คราวนี้เราเข้าใจแล้วว่า คนที่ดูลิเกก็อยากจะไปนั่งข้างหน้านั่นแหละครับ ก็อยากจะเห็นชัดๆใช่ไหมล่ะครับ คืนนี้อย่าลืมนะครับ FC ครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนกนะครับรับเชิญนะครับ นี่นะครับผมก็จอดรถมอเตอร์ไซค์โซนิกไว้ตรงนี้นะครับไม่มีร่มครับจอดตากแดดไปนี่แหละ นะครับ ก็เดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสร็จนะครับก็จะได้กลับไปที่ห้องนะครับ การทำคลิปนะครับ มันก็ต้อง ปราศจากเสียงเพลงนะครับ ไม่งั้นแล้วก็เราไม่มีรายได้นะครับ เราก็ลุยกันต่อครับ ตรงนั้นเป็นหอระฆังนะครับ แล้วก็มีกองเพลนะครับ ก็คือบริเวณวัดนะ ทางฝั่งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นร้านขายของนะครับ ที่ตั้ง ข้างๆโบสถ์นะครับ นี่นะครับทุกคน โบสถ์ก็คืออยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ โซนนี้แน่นอนครับ คนขายมาช่วงเย็นแน่นอนครับ เพราะว่ากลางวันไม่มีใครเลยนะ เพราะว่ามันร้อนนะครับ คือเขาก็ต้องพักผ่อนนะครับ เขาทำงานช่วงเย็นอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ จริงๆวัดสวยไหมวัดก็สวยอยู่นะครับ ทุกคน มีกังหันด้วยนะครับ มีกังหันสีขาวด้วยนะครับ ตั้งแต่ รั้วข้างหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC นะครับ เข้าไปดู จุดบริเวณทางด้านโบสถ์ของวัดเขาคูบานะครับ แต่ว่าเขา เปิดแค่ประตูด้านนอกนะ คือโบสถ์ข้างในเนี่ยเขาไม่เปิดนะครับ ไม่เปิด แต่เราก็ถ่ายแค่ด้านนอกนะครับ ไหนๆเราก็ได้มาที่วัดแล้วเนาะ ได้มาที่วัดแล้วเราก็จะพา FC นะครับ เที่ยวชมวัดเขาคูบาไปในตัวด้วยนะครับ FC ท่านไหนที่ไม่ได้มานะครับ มาดู คลิปของแมงกะบี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ชมนะครับ ก็จะมี3ช่องนะครับ มีช่องตระกูลแมงฟิล์ม ผีเสื้อฟิล์ม แล้วก็แมงกะพรุนชาแนลนะครับ พอดีช่องแมงกะบี้ฟิล์มโดนปิดสร้างรายได้ ไม่สามารถทำคลิปหรือไลฟ์สดออกมาให้ชมได้นะครับ ตอนนี้เหลือแค่3ช่องนะครับ สู้ต่อครับทุกคน นี่ครับก็สวยนะครับทุกคนนะ รู้สึกว่าวัดโบสถ์หลังนี้ก็จะสร้างมานานแล้วแหละ นะครับ สัญลักษณ์กันเนาะ หน้าโบสถ์ก็จะมีพญานาคนะครับ นี่ครับผมก็พาชมรอบๆนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ใกล้กับ เวทีลิเกนะครับ นะครับใกล้กับเวทีลิเกนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ โบสถ์อาจจะหลังไม่ใหญ่มาก แต่ผมว่าขนาดนี้กำลังดีนะครับกำลังสวยเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือทางด้านหน้านะครับทุกคน เมื่อกี้ผมเดินทางด้านหลังนะครับ ก็วิวทิวทัศน์สวยครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูข้างหน้านะครับ เนี่ย เราสามารถนะครับ เดินไปดูลิเกได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าคืนนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาในโบสถ์ไหมเพราะว่า ถ้าเกิดข้างหน้ามันเต็มอ่ะมันก็ต้องมา ยืนดูเลยนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงโบสถ์เนี่ยต้องยืนดูนะครับ เพราะว่านั่งเนี่ยก็คือติดระเบียงนะฮะ นี่ครับ เวทีลิเกอยู่ทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทะลุประตูไปเลยนะครับ ต้องเปิดประตูก่อนนะครับเดินทะลุไม่ได้นะครับ นี่ครับ ระหว่างที่ผมถ่ายคลิปนะครับ ก็จะมีซุ้มนี้นะครับ ที่มีร่มนะครับ ก็อาศัยร่มก่อนนะครับ ตอนนี้แดดออกนะ FC ร้อนครับ นี่ครับ มุมไกลๆนะครับ ก็ถ่ายให้ FC ได้รับชมกันนะครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ คืนนี้นะครับ พร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนกนะครับ แน่นอนครับ คืนนี้ผมว่าคืนรักตามใจ ใช่ไหมถูกไหมชื่อเรื่องถูกไหมครับ <laughs> ยังไม่ชินนะ อาจจะไม่ถูกนะดำดงนั่นแหละนะครับ ไม่รู้ชื่อเรื่องถูกหรือเปล่าดำดงนั่นแหละครับได้แสดงแน่นอนคืนนี้นะครับถ้าน้องนุ่นแสดงดำดงคืนนี้สนุกครับ เดี๋ยวจะได้มีฉากลงโอ่งอีกนะครับ สนุกเฮฮาแน่นอนนะครับครับก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC เข้าไปดูในงานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็นงานหล่อเทียนเข้าพรรษานั่นแหละครับ อันนี้จุดบริเวณนะครับ แต่ว่าทางวัดเขาคูบาน่ะทางเข้าเล็กครับ ผมบอกเลยครับเล็ก คืนนี้ต้องจอดรถไปข้างนอกครับ องค์ที่ท่านเห็นคือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็คือเขาทำสวยนะทำปางนี้สวยนะครับ ภายในงานนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ทุกคนมีของรางวัลนะครับ สอยดาวนะครับนี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือบัตรนะ200 บาทนะครับ จับรางวัลครั้งหนึ่งนะ มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ทองคำหนัก1 สลึง พัดลมนะครับหม้อหุงข้าวนะครับ เนี่ยรางวัลใหญ่เลยนะครับเวฟนะครับ Honda Wave นะครับ 110i นะครับโหถ้าใครได้ไปก็ถือว่าสุดยอดนะ ครับ ซื้อแค่200แต่ว่าได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งถือว่าโหสุดๆจริงๆนะฮะแต่ต้องดวงจริงๆครับ มันถึงจะได้นะครับ นี่ครับ ตักไข่ปลาพาโชคนะครับ วัดเขาคูบานะครับ ดูเรามาดูไข่ปลาครับ โอ้กี่ลูกเนี่ย ผมว่าเป็นพันนะ <laughs> เป็นพันลูกแหละ ลูกมันเล็กอะเนาะตรงนี้เมื่อเราตักเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะแกะดูลูกปิงปอง ดูลูกไข่ปลานั่นแหละว่าเราได้เลขอะไรว่ามันมีไหมมันมีตรงกับของรางวัลไหมนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นพิธีนะครับข้างในนะครับ ตรงนี้ก็ไหว้พระนะครับผม เดี๋ยวแมงกะบี้จะพา FC นะครับ เข้าไปตรงที่เขาหล่อเทียนนะครับ นี่นะครับเขาหล่อเทียนนะครับ ก็มีคนมาทำบุญอยู่เรื่อยๆนะครับ เมื่อวานผมก็ได้ถ่ายให้ดูรอบนึงนะเนี่ยนะครับ ก็จะมีไม้นะครับ แล้วก็กระป๋องนะครับ ที่เป็น อุปกรณ์ในการตักเทียน หล่อลงนะครับ ก็คือเขาต้มเทียนให้มันเป็นน้ำนั่นแหละครับ แล้วก็เอาเขาเรียกอะไรกระป๋องไอ้เนี่ย ตักมาหนึ่งกระป๋องแล้วค่อยๆเทค่อยๆเทนะครับ จนกว่า มันจะเต็ม นะฮะแล้วก็มันก็จะมีไส้เทียนนะครับ ทุกคน พอเต็มเนี่ยมันก็จะมี ปริมาณมันบอกอยู่แล้วเนี่ยครับ ตอนนี้คือยังไม่เต็มนะฮะ อันไหนเต็มแล้วเขาก็จะแกะแบบออกนะครับ แต่ว่าก่อนแกะก็ต้องดูซะก่อนว่ามันเย็นหรือยังมันแห้งหรือยัง นี่นะครับ ผมก็มาถ่ายให้ FC ดูนะครับ อันนี้เทียนนะครับ FC ไม่ใช่น้ำมัน นะครับ แต่มันก็คล้ายๆกันนะเวลาเทียนที่มันละลายก็กลายเป็นน้ำมันเหมือนกันแต่ เวลาที่มันแห้งมันก็กลายเป็นไข่นะครับมันก็มหัศจรรย์เหลือเกิน นะครับขี้เทียนสามารถเอามาหล่อหลอมแล้วก็ทำเป็นเทียนได้ใหม่นะครับ ผมก็ตามคุณลุงมานะครับ คุณลุงก็มาทำบุญนะครับ นี่ครับเขาก็เทเทียนนะครับ ลงไปนะครับที่ แบบนะครับ แบบหล่อเทียนนะ เนี่ยครับ ลุงเขาบอกว่าไส้เทียนมันหดลงไปนะครับ ให้คนดูแลนะมาดึงไส้เทียนขึ้น เดี๋ยว ถ้าเทเทียนลงไปเดี๋ยวไส้เทียนมันจะไม่ขึ้นมานะครับ มันต้องมาแก้ไขอีกนะครับ นี่ครับ ก็สาธุกับคุณลุงด้วยนะครับ เราเห็นคนมาทำบุญนะครับ เราร่วมสาธุเราก็ได้บุญนะครับ ตอนนี้ลุงคนที่ดูแลนะเขาก็ มาหยิบไส้เทียนออกนะฮะเนี่ยไส้เทียนเห็นไหม นะครับ ไม่งั้นแล้วก็มันก็จะโดนน้ำเทียนกบไปหมดนะครับไส้ไม่โผล่มันจุดไม่ได้มันจุดเทียนไม่ได้นะครับ ทุกคน แล้วจุดทางด้านนี้นะครับ ก็คือเวลาเรา หล่อเทียนเสร็จนะครับ ก็จะมีพระนะครับ ก็มา รับประเคน เขาเรียกไงสังฆทานเนาะแล้วก็มีกรวดน้ำนะครับ ก็คือ การที่เราทำบุญเนี่ยเราก็หยอดตรงตู้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จิตศรัทธานะครับ ทุกคนนะครับ หยอดไปที่ตู้ได้เลยนะครับ ที่วัดก็มีทำบุญอยู่หลายอย่างนะครับ ทุกคนนะก็ตามที่เขาเขียนป้ายติดเอาไว้เลยนะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ ก็คือเราต้องมาด้านนี้ก่อนนะ มาบูชาดอกไม้มาบูชาแผ่นเทียนที่จะนำไปหล่อ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ตักไข่ปลานะครับ ทุกคน เห็นแดดไหมครับ <laughs> ร้อนนะครับ FC ดูคลิปอาจจะไม่ร้อนนะครับ แต่ผมเนี่ยเดินไปถ่ายร้อนนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเสียเวลาที่จะต้องมานั่งพากย์อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเปิดเพลง <laughs> ดังลั่นเลยนะครับ ทุกคนครับ ถ้าเราลงอย่างนั้นเราก็ไม่มีรายได้จากคลิปเลยนะครับ แมงกะบี้ก็จำเป็นที่ต้องนำคลิปวิดีโอนะครับ มาตัดต่อใหม่นะครับ เพื่อให้ FC ได้รับชมคลิปที่ไม่มีเสียงเพลงในนี้นะครับ นี่ครับ เรามาดูเวทีลิเกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คืนนี้พร้อมนะครับ น้องนุ่นเนตรชนกพร้อมนะครับ แน่นอนครับ ก่อนที่จะทำการแสดงเนี่ยนะครับ คณะลิเกเนี่ยก็ต้องส่งตัวแทนมารำถวายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ